สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมันมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ ผมอยากจะทำไส้อ่อนย่างมานานแล้วนะครับ แล้วก็เห็นรีวิวนู่นนี่นะฮะเขาใช้หม้อทอดรุ่นต่างๆกัน เราจะมาลองดูว่า หม้อทอดไร้น้ำมันของ Haier รุ่น HAFK25B2 เนี่ยนะครับขนาด 2.5 ลิตรเนี่ยจะสามารถทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของ น้ำจิ้มวิธีการหมักหมูนะครับ ก่อนที่จะนำไปย่างในหม้อทอดเนี่ยเขาต้องทำกันยังไงนะครับไปทำกันเลยครับ อันนี้เป็นไส้อ่อนนะครับที่ผมล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะมีท่านผู้ชมแนะนำมาให้แช่น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำเปล่าเนี่ยไว้ประมาณสัก 5 นาทีจะทำให้ไส้เนี่ยมันอ่อนนุ่มขึ้นนะครับ อันนี้ใครจะทดลองก็ได้นะ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้แช่ไว้ ผมล้างมาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำเปล่าให้มันเดือดก่อนเนาะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะใส่เกลือป่นลงไปเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเอา ไส้อ่อนที่เรา ล้างไว้นะครับ ลงไปต้มก่อนเลย อันนี้ผมไม่อยากให้มันคาว ผมก็จะใส่พวก สมุนไพรลงไปด้วยนะ เป็นพวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ สมุนไพรไทยในช่วยดับกลิ่นคาวได้ดีเลย เดี๋ยวเราจะต้มไว้อย่างเงี้ยประมาณสัก 20 นาที เราก็ พลิกบ้างเนาะพลิกเป็นระยะระยะนะครับ ระหว่างที่ เรารอให้ ไส้อ่อนสุกเนี่ยครับที่เราไปต้มเนี่ยนะเราก็จะมาเตรียม น้ำจิ้มแจ่วกันนะครับ อันนี้มะนาวเราจะใช้ประมาณ ลูกครึ่ง เราจะใช้น้ำปลานะครับ3ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บนะครับ1ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะมาคนให้ น้ำตาลปี๊บมันละลายกับน้ำปลาก่อนเนาะ น้ำปลากับน้ำตาลปี๊บเข้ากันเนี่ยก็จะใส่ น้ำมะขามเปียกนะครับ3ช้อน เดี๋ยวนี้สะดวกนะ เป็นแบบขวดสามารถหาซื้อได้ทุกที่ มะนาวครับ ลูกครึ่ง พริกป่นนะครับ1ช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วประมาณครึ่งช้อนเนาะ หอมแดงนะครับ อันนี้ประมาณ ช้อนหนึ่งช้อนนิดๆ ผักชีฝรั่ง กลิ่นยั่วยวนมากนะครับ หลังจากต้มไปได้ประมาณสัก20นาทีแล้วเนี่ยนะครับรู้สึกว่าหมู ไส้หมูมันสุกแล้วเนี่ยนะมันตึงตัวโอเคแล้วเนี่ยเราก็จะ เอาไปตัดกันนะครับ นี่เนาะ อันนี้ต้อง ใช้ครีมช่วยนะครับ หรือว่าใครจะรอมันเย็นก่อนก็ได้นะ ใบมะกรูดเราไม่เอา แบ่งให้พอดีก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะ ตัด นี่ เราจะเอาตัดเอาส่วนที่เป็นพังผืดมันออกนะครับ ถ้ามันยาวไปก็ ตัด เดี๋ยวเราจะรอให้มันเย็นสักพักก่อนนะแล้วเราจะหมักนะครับหมักไส้นี้ประมาณเกือบ1กิโลนะครับเราจะใช้ ลูกผักชีนะครับอันนี้ผมโขลกเรียบร้อยละประมาณ2ช้อนโต๊ะ ฮะ ซอสหอยนางรมนะครับ2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณช้อนครึ่ง รสดีนะครับ1ช้อนชา น้ำตาลปี๊บอีกประมาณครึ่งช้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ หมักเลยทีนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตใช้มือแล้วล่ะเพื่อให้มันเข้าเนื้อ ถ้าคิดว่าส่วนผสมมันเข้าแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะครับ อันนี้หม้อขนาด 2.5 ลิตร ใส่ไปเลย คือไส้เนี่ยที่จริงเราอะ ลวกมันสุกแล้วนะ ต้มเมื่อกี้ประมาณ20 นาทีเนี่ย คือมันสุกไปแล้วแหละ เราจะมาย่างให้มันมีกลิ่น ที่หอม น่ากินซะหน่อย พยายามจะไม่ให้มันซ้อนทับกันเยอะๆเพราะว่า ลมมันจะมาจากด้านบนเนาะ ครับ ผมจะตั้งอุณหภูมิความร้อนที่ 160 องศานะครับเพื่อให้มันสุกด้านในด้วย แล้วก็จะตั้งเวลาไว้ที่ 20 นาทีก่อน อันนี้ผมเพิ่มเวลาเป็น 30 นาทีนะที่ 160 องศาเมื่อกี้นะครับ น่าจะสุกโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปหั่นนะครับ เหลืองกำลังดีเลย ด้านล่างก็จะมีน้ำมัน เยิ้มเลยเนาะ ก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ เหมือนไส้ย่างปกตินะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไส้ย่าง ในหม้อทอดไร้น้ำมัน Haier ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วเนาะ ไส้โอเคเลยครับ น้ำจิ้มเนี่ยเด็ดมากถ้าทำตามสูตรนี้นะ ถ้าใครใช้ไฟที่200องศาก็ประมาณสัก20นาที ถ้าใครใช้ไฟที่อุณหภูมิ ประมาณ 160-180 เนี่ยก็ประมาณสัก30นาทีก็จะได้แบบนี้เลย นะครับลองไปทำกันดูนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมพ่อบ้านงานครัวนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีเมนูใหม่ๆมาด้วยนะครับสวัสดีครับ